เพราะปัญหาหลัก ไม่ใช่อยู่ที่รัฐมนตรีแต่อยู่ที่ทักษิณ ซึ่งต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเป็นผู้ต้องหารับสารภาพถึงสามคดีนะครับ แต่ยังคงมาวุ่นวายเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเทศไทยทำให้เครดิตต่ำลงนักลงทุนไม่กล้าลงทุนประชาชน ก็เกิดการชะงักงันนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของดวงเมืองและมุมมองของประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้มีการพูดถึงขั้นว่าอาจจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นภายในเดือนพฤษภาคม
วกวนเปลี่ยนแปลงรออุบัติในพฤษภาเป็นต้นไปคาดว่าเรื่องใหญ่
พฤษภาก็เดือนหน้าแล้วนะ
ก็รอดูกันแล้วกันเพราะว่าทางโหรมันอย่างนั้นเสากับราหูสวนกัน
เหรอ ค่ะ
น้องอุ้งอิงเนี่ยจะต้องประคองตัวเองไปให้ถึงวันเกิดปีนี้ คือเดือนสิงหา
เอ๊ะแกเกิดเมื่อไหร่นะ สิงหาใช่ไหม
สิงหาแต่ว่าถ้าหลังวันเกิดนี่ก็ไม่น่าไม่น่าจะจะจะรอด
ฮะ
แต่ว่าให้ประคองตัวเองไปอุ้งอิง
ค่ะ
รัฐบาลมีหน้าคุณอุ้งอิงโทษทีพูดไม่เพราะมีหน้าที่ดับไฟไม่ใช่มีหน้าที่สุมไฟ
ค่ะ
เอ่อฟังรุ่นพี่ไว้ด้วยรุ่นพี่จุฬา
อ่ารุ่นพี่จุฬาค่ะ
อ่ารุ่นพี่จุฬา <laughs> มีแต่หวังดีไม่มีหวังร้ายเพราะฉะนั้นช่วงพฤษภา
ค่ะ
มีโอกาสที่เขียนไว้อะ แล้วก็พูดไว้ทุกแห่งมีโอกาสทั้งต้องคำพิพากษาศาล
อืม
ลาออกยุบสภา กบฏ
ฮะมีก็
หรือปฏิวัติ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ฟอง
มันมันมันผันผวนทางการเมืองมากค่ะน้องเอ
อืม อืม
สงสัยว่าจะเกิดเรื่องพรรคร่วมรัฐบาล
อ้าวแหมมันเข้าแก๊ปกันพอดีเลยเชียวช่วงนี้อ่ะ
เพราะว่าเสาร์กับพฤหัสสวนกันในภพสิบเอ็ด
ค่ะ
หมายถึงเพื่อน
อ๋อ
อาจจะมีใครหาเพื่อนใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เอาไงเอาละ
เออเออเออ
นี่แหละนี่แหละ
เพราะฉะนั้นไปให้พ้น สิ้นเดือนพฤษภาการเมืองแต่
พยุงตัวเองไปให้ได้
พยุงตัวเองไปให้ได้แต่ว่ารัฐบาลจะได้บริหารประเทศจริงๆเนี่ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นพฤษภาเนี่ยแต่รัฐบาลจะได้บริหารประเทศจริงๆเนี่ยก็จะประมาณปลาย
อืม
กลางพฤศจิกาไปแล้ว
โอ้โหกินกินเวลานานถึงขนาดนั้นเลยพี่ฟอง
โดย จ้ะแล้วก็ดวงคุณทักษิณน่ะ
อืม ค่ะยังไงคะ
ดวงคุณพ่อ
อืม
เข้ามุมอับนะคะแตกนะคะท่านขาเออเดี๋ยวท่านจะว่านี่ทำเป็นรู้ดีโหนต่องแต่งระหว่างสิบเก้าพฤษภา
อืม อืม
หกแปดจนถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปดเสาเล็งรัก ห่วงหน้าพะวงหลัง
อืม นี่ของพ่อนะ
นี่พฤษภาเลยเนี่ยถึงยี่สิบสามสิงหาเนี่ย
อืม ค่ะ
เรามาพูดเรื่องนักการเมืองไทยกันดีกว่านะคราวนี้เรามาดูว่าเออมันมี มันมีคนรุ่นใหม่ Gen Gen Y นะ Gen Y เนี่ยที่ประกาศตัวเองขึ้นมาเป็น ผู้นำ Gen Y เป็นนายกหญิงที่อายุน้อยนะคะนายกออที่เป็นที่รู้กันว่าเธอเป็นลูกกตัญญูนะคะทำเพื่อพ่อคือพ่อจะไม่ดียังไงพ่อทำไม่ถูกมายังไงหรือพ่อทำผิดมายังไงเธอก็จะคิดแต่ว่าพ่อเธอถูกถูกคนกลั่นแกล้งแล้ววันนี้เธอก็ทำเพื่อพ่อพ่อจะเอาอะไรเธอก็พยายามเสิร์ฟแต่ทีนี้เรามาดูนักการเมือง Gen Y ที่เมื่อวานเราเพิ่งเห็นเนาะซึ่งอันเนี้ยเป็น Gen Y ที่ เป็นเลขาธิการพรรคนะเอ่อเอ่อสสชัยชนกประกาศตัวว่าเป็นลูกของเนวินชิดชอบแล้วก็เป็นลูกของเอ่อแม่ชื่อกรุณานะคะอันนี้เนี่ย เขาเป็น Gen Y ที่มาแสดงให้เราเห็นว่าเออวันนี้พ่อจะว่ายังไงไม่สนแต่บังเอิญเนี่ยแนวคิดของพ่ออาจจะไม่เอาคาสิโนตัวเขาก็น่าจะเห็นด้วยประกาศจุดยืนตัวเองทั้งที่ตัวเองเป็นเลขาธิการพรรคเลยเนาะว่าเออไม่เอาคาสิโนนะคะแล้วก็ถึงแม้กฎหมายต่างๆที่พรรคตัวเองเสนอขึ้นมาถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่เอาเหมือนกันขณะที่หัวหน้าพรรคก็ยังแบบออกมาพูดว่าเออเอาใจนะคะพรรค พรรคเอ่อเพื่อไทยว่าเออเขาไม่ได้รู้เรื่องคนนี้ชัยชนกเนี่ยออกมาพูดเนี่ยไม่ได้พูดในฐานะของเอ่อตัวแทนพรรคพูดในฐานะส่วนตัวอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าคุณเนวินแล้วก็คุณอนุทินนะคะนักการเมืองสองคนนี้เขามีการตกลงอะไรกันหรือเปล่าคือคนนึงมาด่าไม่เห็นด้วยแต่อีกคนนึงก็มาแบบพูดปณีประนอมเอาใจหรือว่าเอ๊ยังอยากจะร่วมรัฐบาลอยู่ทั้งที่คิดว่ารัฐบาลตอนนี้มันน่าจะไปไม่รอดเท่าไหร่นะเพราะว่าผู้นำเนี่ยมันขาดความรู้ขาดเอ่อเขาเรียกอะไรขาดการนำทิศทางประเทศไปในทางที่ทำให้ประเทศพัฒนาหรือทำให้ประชาชนเอ่อสามารถมีรายได้หรือทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นหรือการที่จะไปดูตั้งแต่การเมืองระหว่างประเทศหรือเศรษฐกิจระหว่างประเทศการค้าระหว่างประเทศเนี่ยคือความรู้มันไม่ถึงอะประเทศมันก็เลยเนาะแนะเนาะแนะอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เศรษฐกิจก็ดำดิ่ง จี ดี พี มันไม่ดีขึ้นก็เอาแต่ฝันว่า จี ดี พี จะดีขึ้นนะคะมันก็มันก็เหนื่อยนะคราวนี้เราก็มาดูนะคะผู้นำ Gen Y ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ๊เป็น Baby Boomer นะคะก็ เอ่ออันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งอะเนาะที่ไม่อยากเห็นไอ้คนรุ่นใหม่ๆมาทำอะไรแบบทำลายชาติแต่เราก็จะเริ่มเห็นแล้ว Gen Y ที่ดีๆ Gen Y ที่คิดเป็นกับ Gen Y ที่คิดไม่เป็นแสดงความเป็นลูกกตัญญูอย่างเดียวคือไม่รู้สี่รู้ห้ารู้แปดเนี่ยกับ Gen Y ที่แบบมีจุดยืนเนี่ยเขาก็เริ่มออกมาแสดงเจ๊อยากเห็น Gen Y เนี่ยออกมาพูดกันอีกเยอะๆนะคะว่าวันนี้ คืออนาคตของประเทศต่อไปอ่ะมันก็ต้องเป็น Gen Y นี่แหละที่จะขึ้นมามีบทบาทสิ่งที่เราอยากเห็นในฐานะที่เป็น Baby Boomer อยู่กับประเทศไทยมาถึงหกสิบปีเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าคนรุ่นใหม่อะค่ะที่มีจุดยืนมีเหตุมีผลมีหลักการแล้วก็มีความรู้มากพอออกมาแสดง วิสัยทัศน์หรือ แสดงความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมีจุดยืนชัดเจนอันนี้เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเออคนรุ่นใหม่เรายังมีความหวังกับเขาก็รอดูรอดูอยู่นะคะแล้วก็โชคดีนะคะประเทศเราไม่มีผู้นำที่เป็น baby boomer ที่เป็นประสาทประสาทเหมือนผู้นำอเมริกานะคะแต่ตอนนี้เราเหลือแค่ว่าผู้นำในระดับ Gen Y ที่จะขึ้นมาของมามีบทบาทในประเทศเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงก็รอดูนะคะค่ะ
ผมไม่มีวันเรียกร้องเรื่องการรัฐประหาร แต่ถ้าจะมีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเพราะคุณนะครับทำตัวเองท้ายที่สุดคุณก็ทำลายประชาธิปไตยเสีย
ไปดูความคิดเห็นนะครับของประชาชนผ่านซุปเปอร์โพลผลการสำรวจประชาชนโดยส่วนใหญ่หวังการเมืองเปลี่ยนแปลง เชื่อ จะมีการปรับรัฐมนตรีหลังสงกรานต์ นะครับซุปเปอร์โพลผลการสำรวจประชาชนส่วนใหญ่หวัง การเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเชื่อจะมีการปรับ คณะรัฐมนตรีหลังสงกรานต์ นะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยซุปเปอร์โพลผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ นพดล กรรณิกาได้มีการรายงานผลการสำรวจนะครับจำนวนหนึ่งร้อย สิบสองนะครับราย โดยโครงการระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบสี่เมษายนประชาชนเกือบ สามในสี่หรือ เจ็ดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มคาดหวังหรืออย่างน้อยเชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ช่วงหลังสงกรานต์ ซึ่งสะท้อนภาวะความไม่มั่นใจในเสถียรภาพ ของรัฐบาลปัจจุบัน ขณะที่มีเพียง ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกไม่แน่นอน ที่ปกคลุมบรรยากาศทางการเมือง ที่น่าพิจารณาคือเมื่อผู้ตอบ เลือกมากกว่าหนึ่งสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สะท้อนให้เห็นว่านะครับความขัดแย้งในรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลถึง สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสาเหตุสำคัญที่ประชาชนมองว่าอาจจะนำสู่การเปลี่ยนแปลง รองลงมาคือแรงปลุกปั่น ใกล้ตัวผู้นำ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ และกระแสโซเชียลมีเดีย ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้ของประชาชนนอกจากนี้ประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนโยบายประชาชนไม่พอใจ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นแรงกดดันรากฐานที่บั่นทอนความชอบธรรมของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่ หมอดู นะครับก็มีการทำนายฮะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม นะฮะ ก็อาจจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น เอาในเชิงปรากฏการณ์นะ เจฟองสนาม นะก็ทำนายนะว่าจะเกิดการรัฐประหารมีโอกาสจะเกิดขึ้นสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะประชาชนก็เชื่อแบบนั้นนะรัฐบาลแตกกันเองจะเกิดการปรับรัฐมนตรี นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเชิงสถิตินะครับและก็ผสมผสานกับโหราศาสตร์ นะครับถ้าเอาสิบศาสตร์มาจับแน่นอนฮะประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการปรับรัฐมนตรี นะครับไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเกิดนิติรัฐนิติธรรม ยุบสภาพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง นะครับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ นะครับทำไมเป็นแบบนั้น หุ้นส่วนดูสิฮะบริหารมาสองปี บอกราคาน้ำมันจะลดลงไฟฟ้าจะลดลง คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่าแรงหกร้อย ปตรี สองหมื่นห้าพัน นโยบายหลักจนถึงปัจจุบันนี้ยังทำไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ ในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยกล่าวหาว่าโอ้ยเป็นเผด็จการบริหารเฮงซวย ส่งออก จี ดี พี อยู่ที่ สี่จุดห้า แต่ปัจจุบันรัฐบาลของอิงตอนนี้ส่งออกเนี่ยเขาประเมินว่าจะต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ด้วยซ้ำไป นะตอนแรกจะตั้งเป้าไว้ สองจุดห้า ตอนนี้จะต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า และถามว่าแก้ไขปัญหาอะไรได้ไหมจนถึงขณะนี้ก็แก้ไม่ได้ จะเพิ่มเพดานหนี้อย่างเดียว นะครับนั่นไม่ต้องถามฮะจากปัจจัยภายนอกที่ปรากฏว่า เจอนโยบายการรีดภาษีของทรัมป์ จีนก็มีปัญหากับประเทศไทยไม่ต้องถามเลย นะครับว่าประเทศไทยจะมีสถานะเป็นแบบไหน ทหารตอนนี้ ทั้งสี่เหล่าทัพรวมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เป็นห้าคนละห้าหกคนเนี่ยก็ไม่มีใครเอาด้วยกับรัฐบาลสังเกตได้ง่ายไม่เอาด้วยยังไง จะไม่เห็นผบ.เหล่าทัพไปเดินตามอุ๊งอิ๊งเดินตามทักษิณเหมือนในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีเลย นะครับนั่นคงสะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังใกล้ นะครับประชาชนทุกคนก็เห็นเหมือนกัน นะทำโพลมาก็เห็นเหมือนกันหมอดู อย่างเจ๊ฟองสนานจามอนจันทร์ นะ ก็เห็นเหมือนกันเข้าใจเหมือนกันโอกาสตรงมีไหมสูงนะครับโอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสูงไหมสูง ถึงแม้ว่าจะมีการปรับรัฐมนตรี ก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศได้ เพราะปัญหาหลัก ไม่ใช่อยู่ที่รัฐมนตรีแต่อยู่ที่ทักษิณ ซึ่งต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเป็นผู้ต้องหารับสารภาพถึงสามคดีนะครับ แต่ยังคงมาวุ่นวายเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเทศไทยทำให้เครดิตต่ำลงนักลงทุนไม่กล้าลงทุนประชาชน ก็เกิดการชะงักงันนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น